กินดึกนอนน้อย เสี่ยงเป็นโรค ไม่ออกกำลังกาย ถ้าใครรู้ตัวแบบนี้นะ แล้วไม่อยากเสี่ยงนะ ไม่อยากเป็นโรค ไม่อยากลำบากตอนแก่ ให้เพิ่มสิ่งที่เรียกว่า Stem Cell เข้าไปในร่างกาย ทีนี้ไอ้คำว่าเพิ่มเนี่ยมันก็ฟังดูเอ๊ะจะไปหาจากไหนใช่ไหมแต่เดี๋ยวมาฟังทำความเข้าใจก่อนว่า Stem Cell คืออะไรนะครับ Stem Cell เนี่ยคือเซลล์ที่เป็นเซลล์ต้นกำเนิด ร่างกายของคนเราเนี่ยมันถือกำเนิดออกมาเนี่ยมันก็จะมีเซลล์อยู่ตัวหนึ่งเนี่ยเป็นเซลล์ตัวแรกเลยอะไอเซลล์ตัวเนี้ยมันเป็นเซลล์ที่ยังไม่มีหน้าที่ คือเซลล์ตัวเนี้ยมันสามารถที่จะแบ่งตัวออกไปได้ ไม่ว่าจะเป็นหูของเราจมูกตาปากแบบเนี้ยเกิดขึ้นจากสเต็มเซลล์เป็นตัวหลัก และแบ่งตัวออกมาทำหน้าที่นั้นๆ หลายๆ คนก็คงจะเคยได้ยินคำว่าฉีดสเต็มเซลล์หรือว่าเก็บสเต็มเซลล์เพราะว่ามันมีประโยชน์อย่างมากในการที่จะช่วยทำให้เกิดการฟื้นฟูของเซลล์ตัวนั้น ลดค่าการอักเสบลง ฟื้นฟูเซลล์ตัวใหม่ให้เกิดขึ้นในร่างกาย โรคหลายๆอย่างก็จะทุเลาลง หรือใครที่รู้ตัวว่ามีภาวะไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลสูง หรือรู้สึกว่านอนแล้วหายใจติดขัดไม่ค่อยออกต้องเอาหมอนมารองหลังต่างๆนานาพวกนี้ล้วนแล้วแต่ที่จะต้องพึ่งพาสเต็มเซลล์ทั้งสิ้น แต่การที่จะได้รับสเต็มเซลล์เข้ามาเนี่ยก็คือการเก็บสเต็มเซลล์แล้วก็ฉีดสเต็มเซลล์เนี่ยมีค่าใช้จ่ายมหาศาล เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรารับประทานอะไรบางอย่าง แล้วมีการเพิ่มสเต็มเซลล์ได้เนี่ยถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ดีงาม ถ้าใครอยากจะเพิ่มสเต็มเซลล์ได้เนี่ยแนะนำ NutricC Anti Aging Sparkling ตัวนี้ เพราะในนี้จะมีสารองค์ประกอบสำคัญอย่างพวก L-glutamine L-cysteine ไลโคปีนต่างๆนานาเนี่ยสามารถที่จะลดค่าการอักเสบของเซลล์ แล้วก็เพิ่มภาวะการเกิดสเต็มเซลล์ได้ และที่สำคัญคือเขามีโมเลกุลคอลลาเจนสายสั้นพิเศษเล็กสุดๆเลยขนาด 200 ดาวตัน ไอ้เจ้าโมเลกุลที่เล็กระดับเนี้ยเวลาที่เราดื่มเข้าไปครับ มันจะไม่ใช่การย่อยที่ลงไปแค่กระเพาะอาหาร แต่มันจะลงลึกเข้าไปสู่ชั้นสเต็มเซลล์และสามารถเพิ่มภาวะการฟื้นฟูเริ่มต้นใหม่ของสเต็มเซลล์ในร่างกายได้อีกครั้งหนึ่งที่สำคัญเลยทำงานคู่กับสารที่ชื่อว่า resveratrol ที่สกัดจาก grape seed นี่เอง เจ้า resveratrol เนี่ยเป็นที่โด่งดังมากที่อเมริกาในแง่ของสายชะลอวัย ซึ่งมันมีปัจจัยในการเพิ่มภาวะการสร้างสเต็มเซลล์แล้วก็ขยายเจ้าเทโลเมียร์ซึ่งเป็นส่วนปลายของโครโมโซมในร่างกายได้ เพราะฉะนั้นมันมีรายงานมาว่ามันสามารถยืดอายุในมนุษย์ได้เช่นกัน กินง่ายครับ ที่สำคัญรสชาติอร่อยสุดๆคำว่าคาวเนี่ยไม่เจอไม่พบเลยครับ อยากให้สายเบาหวาน สายดูแลสุขภาพเนอะทุกคนที่เป็นห่วงในสุขภาพตัวเอง หรือใครพักผ่อนน้อย ไม่ออกกำลังกายนะ บอกเลยนะ การดูแลตัวเองที่ดีที่สุดคือการเพิ่มสเต็มเซลล์ซึ่ง Nutric C ทำได้ครับ